นี่เป็นตัวอย่างของพลังอันน่าสะพรึงกลัว ที่ปลดปล่อยออกมาสู่ผืนโลกภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ไม่ใช่หลายชั่วโมงหรือเป็นวัน ปกติแล้วแผ่นดินไหวจะกินเวลาน้อยกว่า หก วินาที ซึ่งเป็นช่วงวินาทีที่น่าหวาดกลัวมาก สิ่งนี้ดูราวกับเป็นการบันดาลของพระเจ้า แต่ความจริงก็คือนี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ หากเราเดินทางข้ามเวลลิงตันประเทศนิวซีแลนด์ เราจะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น แผ่นดินที่นี่ดูเหมือนจะสงบนิ่งมั่นคง แต่ถ้าเราย้อนเวลากลับไปมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ในเวลานั้นเวลลิงตันเป็นเพียงเมืองเล็กๆแนวชายฝั่งเป็นผาสูงชันซึ่งยื่นออกไปยังมหาสมุทรแปซิฟิก ไม่กี่นาทีต่อมาผิวโลกก็ปั่นป่วน แผ่นดินไหวที่รุนแรงนี้เหวี่ยงชายฝั่งขึ้นลง เมื่อหน้าผาขยับตัวสูงขึ้น แผ่นดินใหม่ก็ผุดขึ้นมาจากน้ำ ดวงอาทิตย์ลอยตัวขึ้นในภูมิประเทศใหม่ ที่ซึ่งเคยมีปลาว่ายน้ำ มีคลื่นซัดสาด บัดนี้กลายเป็นแผ่นดินใหม่แล้ว ทั้งตัวเมือง สนามบิน และถนน ต่างก็ถูกสร้างขึ้นบนแผ่นดินที่เกิดขึ้นใหม่นี้ แต่แผ่นดินไหวในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว หากเรามองย้อนไปเมื่อหลายร้อยปีก่อน จะเห็นว่ามันทำให้ชายฝั่งยื่นออกมาเรื่อยๆเป็นแบบเดียวกัน และเป็นลักษณะที่เกิดขึ้นในหลายๆที่ทั่วโลกใบนี้ เปลือกโลกไม่ได้เป็นแผ่นหินแข็งๆชิ้นเดียว แต่ความจริงแล้วเปลือกโลกสามารถจะแตกแยกออกเป็นแผ่นๆได้ ขอบของเปลือกโลกเบียดเสียดกันอยู่ตลอดเวลา เมื่อเกิดการกระทบกระแทกกัน จึงทำให้เกิดแผ่นดินไหว เมื่อผ่านไปนานเข้า ขอบของแผ่นเปลือกโลกก็เกิดปัญหาขึ้น เวลลิงตันตั้งอยู่บริเวณรอยแตกนั้นพอดี ซานฟรานซิสโก โตเกียว และอิสตันบูลก็เช่นเดียวกัน ผู้คนนับล้านล้วนมีความเสี่ยง แผ่นดินไหวต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ไม่ช้าก็เร็ว แต่เพียงแค่เมื่อไหร่เท่านั้น